สวัสดีค่ะ พรเจริญเครื่องจักรกลนะคะ โอเค ก็คลิปนี้นะคะ เราอยู่กับตัวเครื่องตัดหญ้าที่ติดรถไถนะคะ หรือติดรถแทรกเตอร์นะคะ ก็ตัวนี้เป็นสีแดงนะคะ ขนาดหน้ากว้างอยู่ที่1เมตร60เซนติเมตรนะคะ แล้วก็ตัวนี้เป็นใบตัดใบวายนะคะ เดี๋ยวเราพามาดูในส่วนของตัวใบตัดนะคะ ตัวนี้เป็นใบวายนะคะ ก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะโอเค ก็วันนี้เดี๋ยวเราจะมาทดสอบระบบ Run In นะคะ ก่อนส่งมอบให้กับลูกค้านะคะ แล้วก็เดี๋ยวสอนวิธีการใช้งานการติดตั้งนะคะ แล้วก็วิธีการปรับตึงโซ่ และการดูแลรักษานะคะ โอเค เดี๋ยวเรามา test กันเลย โอเค ก็อันนี้ก็ทดสอบระบบ Run In เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ต่อมานะคะ เดี๋ยวจะมาสอนวิธีการติดตั้งนะคะ ก็ถ้าสมมติว่าตัวนี้ลูกค้าได้รับตัวสินค้าแล้วนะคะ ก็ให้มาดูจุดยึดนะคะ ในส่วนของตัวเครื่องตัดหญ้าก็จะมีทั้งหมด3จุดนะคะ ก็จะมีในส่วนของตัวแขนด้านล่างนะคะจะมี1 2 2จุด แล้วก็จะเป็นตัวแขนตรงกลางนะคะ1จุดก็จะเป็น3จุดนะคะ ทีนี้นะคะก็3จุดนี้ก็คือด้านล่างลูกค้า อันนี้ได้เลยนะคะ ใส่กับตัวแขนด้านล่าง2อันเนี่ย กับตัวรถไถนะคะ ตรงนี้นะคะ มันก็จะยิงยาวมานี่ แล้วก็มาสวมกับเข้ากับตัว ที่ตัวเครื่องตัดหญ้าแบบนี้นะคะ ตัวนี้ก็จะมีสลักไว้ให้นะคะ ก็จะมี3จุดด้านบนด้วยเหมือนกัน ก็เสียบ ตัวแขนกลางแบบนี้นะคะ แล้วก็ต่อมาก็จะเป็นในส่วนของตัวยอย ตัวนี้ก็จะใช้เป็นยอยสลิปคัตนะคะ ก็จะเป็นยอยที่ติดกับเครื่องตัดหญ้าก็จะติดลักษณะนี้นะคะ โอเค ก็จะประมาณนี้นะคะ ในส่วนของการติดตั้ง ทีนี้เดี๋ยวจะมาอธิบายในส่วนของวิธีการใช้งานนะคะ ตัวนี้เป็นเครื่องตัดหญ้าที่ใช้รอบตัดจัดพอสมควรนะคะ ทีนี้ วิธีการตัดแล้วก็วิธีการใช้งานเนี่ยให้ลูกค้าใส่ตัวเกียร์โลหรือเกียร์เต่าเท่านั้นนะคะ แล้วก็ใช้รอบ PTO อยู่ที่ 540 ขึ้นไปนะคะ ถ้ามี 540 ใส่ 540 ถ้ามี 570 เราก็สามารถใช้ 570 ได้นะคะ แล้วก็เร่งรอบเครื่องยนต์ที่รถไถอยู่ที่ประมาณ 1,500 รอบขึ้นไปนะคะ จนถึง 2,000 ได้เลยนะคะ เราดูจากลักษณะหน้างานนะคะ แล้วก็ถ้าสมมุติว่าลูกค้าไปเจอ ตัดไปแล้วเจอมีหญ้ายาวหญ้าสูงหญ้าหนา ให้ลูกค้าใส่เกียร์โลหนึ่งเท่านั้นนะคะ หรือว่าเต่าหนึ่งไม่ให้ใส่เป็นเกียร์กระต่ายหรือเกียร์ไฮนะคะ ห้ามใส่เกียร์กระต่ายหรือเกียร์ไฮนะคะ ให้ใส่เกียร์โลหรือเกียร์เต่าเท่านั้นนะคะ วิธีการใช้งานของตัวเครื่องนะคะ ของเครื่องตัดหญ้าตัวนี้ ก็ ต่อมาก็จะเป็นในส่วนของวิธีการดูแลรักษานะคะ ก็ตัวนี้นะคะ ชุดส่งกำลังตัวนี้จะเป็นชุดโซ่นะคะ วิธีการดูแลรักษาห้องโซ่ตัวนี้ ตรงฝาครอบโซ่ตัวนี้ ใช้การหล่อลื่นด้วยจาระบีนะคะจาระบีที่ใช้ก็จะเป็นเบอร์2หรือเบอร์0ก็ได้นะคะ แล้วก็ พามาถึงในส่วนของตัวหัวเกียร์ตัวนี้ก็จะเป็นข้างในจะเป็นตัวน้ำมันนะคะก็วิธีการเติมเราเติมจากตรงนี้นะคะ แต่ก่อนจัดส่งทางร้านได้เติมไปให้เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็หลังจากที่เราใช้ไปโอ้ตัวนี้ก็ใช้ได้นานมากนะคะก็จะเปลี่ยนอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็เป็นปีได้เลยนะคะ แล้วก็ส่วนต่อมาก็จะเป็นในส่วนของตัวลูกปืน ลูกปืนตัวนี้ก็จะมีที่อัดจระบีนะคะ ก็จะมีสองข้าง ตัวนี้ก็จะเป็นที่อัดจระบีตรงนี้ ก็จะต้องอัดเข้าไปนะคะ ตัวนี้ก็อัดทุกครั้งก่อนการใช้งานได้เลยนะคะ ทีนี้จะมีสองข้าง อีกข้างหนึ่งจะอยู่ในฝาครอบโซ่ ทีนี้ต้องถอดตัวฝาครอบโซ่ออกแล้วเราก็อัดจระบีเข้าไปได้เลยนะคะ อัดเหมือนตัวข้างนั้นได้เลยนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ ส่วนการตัวที่เป็นการหล่อลื่นนะคะ หรือ จุดที่ต้องอัดจระบี แนะนำให้ลูกค้าอัดทุกครั้งก่อนการใช้งานนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ ถ้าลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหาตัวเครื่องตัดหญ้านะคะ ก็สนใจแบบนี้ก็ติดต่อทักกันเข้ามาได้นะคะ ที่ร้านพรเจริญเครื่องจักรกลนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ